สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ อ่าบท <laughs> อันนี้คือบทที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ของ Skrivnyckeln ไนขอผ่านนะ เพราะว่าไนยังไม่เข้าใจเพราะว่ามันยากเนาะบทที่ สิบห้า เนี่ยมันจะพูดเกี่ยวกับอ่า verb ที่ลงท้ายด้วย s หรือว่า passive form เนาะ อ่าอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าอ่า verb เนี่ยมันสามารถเขียนในรูปของ active form ก็คือเขียนในรูปปกตินะ เขียนรูปปกติก็คือลงท้ายด้วย r และลงท้ายด้วย e r นู่นนี่นั่นนะ อันนี้เขาเรียกว่า active เนาะ และอีกแบบหนึ่ง verb ที่ลงท้ายด้วย s นะ ก็คือ passive form เนาะ อ่า passive form ก็คือมันอ่ะไม่จำเป็นอ่ะจะต้องมีประธานนั่นเอง เขาจะเอากรรมมาเป็นมาเขียนอ่ะนำหน้า verb นั่นเองนะ คือประมาณนี้นะเพื่อนๆขานะ คือก็คือมันยากอธิบายยากเนาะ นายก็เลยขอผ่านบทที่ สิบห้า เนาะ เกี่ยวกับ passive form เนาะ แล้วก็บทที่ สิบหก นี่อ่ะก็เกี่ยวกับ perfect อ่า participle นะ perfect participle ก็คือเหมือนเหมือนกับการเขียน verb เอาอ่าเขาเรียกอะไร เขียน verb ให้อยู่ในรูปของ adjective มันก็ยากเหมือนกันอธิบายยากนะ เขียน verb เอา verb เนี่ยเอาเอา verb เอาคำ verb เนี่ยเอาคำกริยาเนี่ยไปเขียนเป็นคำคุณศัพท์ อืม เห็นไหมมันยากนะก็คือผ่านนะบทที่หกก็ผ่านเนาะ บทที่ สิบเจ็ด ก็เหมือนกัน per อ่า present อ่า participle ก็เหมือนกันที่อ่าลงท้ายด้วย ande แล้วก็ ende นะคือเหมือนกับเอาคำกริยาสั้นๆนะไปเขียนให้อยู่ให้เป็นคำ adjective อืม adjective ก็คือเหมือนกับ gående นู่นนี่นั่นนะเนี่ยเช่น gråtande นู่นนี่นั่น leende เห็นไหมเอาคำกริยานะ gråta gråter เนี่ยไปเขียนให้อยู่ในรูป adjective มันยากสำหรับมันยากเกินไปสำหรับนายนะสำหรับนายคืออธิบายยากคือผ่านนะบทที่สิบอ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดขอผ่านนะคะจาก Skrivnyckeln เนาะ อ้าวเรามาเข้าบทที่ สิบแปดนะบทบทที่ สิบแปดเนี่ยมันก็จะอ่าอ่าหลังจากบทที่ สิบแปดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ fort นะ fraser นายก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยว่าอะไร fraser อธิบายยากเหมือนกันนะมันไม่ใช่เกี่ยวกับ ord นะถ้าเป็น ordser ก็คือเหมือนกับอ่ามันก็คล้ายๆกันอ่ะมันก็มีคำ verb คำ substantiv นู่นนี่นั่นนะแต่คืออันนี้เขาอ่าในอ่า Skrivnyckeln นี่เขาเขาจะเรียกว่า for for fraser fraser ถ้าเพื่อนๆได้เรียน grund นะก็คือจะต้องเจอนะครับว่า fraser นี่นั่นเนาะอืม แต่ก็คืออธิบายยากเป็นภาษาไทยนะแต่ให้รู้ว่าอืม Fraser อืม เอาบทที่สิบแปดแล้วการบทที่สิบแปดจะอ่า จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ infinitiv märke ก็คือเกี่ยวกับรากศัพท์นั่นเองมีคำว่า att แล้วก็ตามอ่า verb verb ที่ตามมาก็จะอยู่ในรูปของ infinitiv ก็คือส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย o หรือว่า vocal นะคะ infinitiv นะบทที่สิบแปด märke märke ก็เหมือนกับตรา <laughs> นู่นนี่เออนะ พูดยากอืม เอาเรามาดูกันว่าหนังสืออ่า Skrivnyckeln จะอธิบายไว้ว่ายังไงเนาะ Att användas för att visa att verbet beskriver en aktivitet eller ett tillstånd verbet skriv infinitiv att prata ก็คือเหมือนกับ verb ที่อธิบายนะอธิบายเกี่ยวกับการกระทำ activity คือเหมือนกับ กระทำนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ถ้าจะให้แปลถ้ามี att นำหน้าแล้วก็ prata att prata เหมือนกับเป็นการพูดนะไอ้นี่คือ att เนี่ยมันจะอยู่แบบว่าอยู่อยู่อยู่เฉยๆไม่ได้นะมันอยู่เฉยๆไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะเพื่อนๆขานะมันจะต้องมีมันจะต้องมีแบบว่า verb อื่นอยู่ด้วยนะหรือว่า att เนี่ยคือจะส่วนใหญ่มันก็เป็น bisats นี่นั่นนะแต่อันนี้คือไม่ใช่นะคือถ้ามี att มันจะต้องมีแบบว่าเอ่อ verb อื่นอย่างด้วยเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะ Infinitiv เหมือนที่เรารู้นะ infinitiv เนี่ยคือ slutar på a eller någon annat vokal แล้วก็คือ infinitiv เนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วกันส่วนใหญ่ลงท้ายด้วยตัว a และก็สระอื่นนั่นเองนะอย่างเช่นอ่ะเห็นไหมเนี่ย dansa läsa att vaka att gå เป็นต้นนั่นเองนะอันนี้คือ att บวกกับ infinitiv นะ infinitiv ก็คือรากศัพท์อันนี้ในในบทนี้จะพูดคำว่า att บวกกับรากศัพท์นะ โอเคเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะ att บวกกับรากศัพท์นะถ้าให้ในบอกอ่านี่นะมันมันมันเหมือน att บอกว่าเป็นการแล้วนะอันนี้เป็นการ att dansa การเต้นนะการเต้นนะแต่คือมันนะคือเป็น ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ อ่าพาโล tycker om att dansa เห็นไหมพาโลเนี่ยคือชอบการเต้นถ้าเราเปลี่ยนอธิบายเขาเรียกแปลเป็นภาษาไทยเหมือนเป็นการเต้นแต่ว่า att เนี่ยคือมันจะอยู่แบบว่าโดดเดี่ยวไม่ได้นะไม่ใช่พาโล att dansa หรือว่าพาโล dansa เนี่ยมันผิดนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจริงๆในก็ใช้นะบางทีก็คือ dansar เห็นไหมถ้ามันอยู่ในรูปของอ่าเขาเรียก present นู่นนี่นั่นก็คือว่ากันไปแต่ถ้าเราเขียนนะแบบว่าลงท้ายตัว o นะอย่างเช่นพาโล dansa ผิดทันทีเพราะว่ามัน infinitiv เนี่ยมันอ่ะมันจะต้องมี att นู่นนี่นั่นนั่นเองนะเพื่อนๆขาเนาะ เอาประโยคถัดมาคือ att läsa คือการอ่านนะการอ่านในขอในขอในขอพูดว่าการแล้วกันนะครับคือ att läsa คือการอ่านนะ Han tycker om att läsa ของผู้ชายชอบ tycker om เนี่ยแปลว่าชอบนะชอบ att läsa คือการอ่านเห็นไหม att เนี่ยจะต้องตามหลังไอ้ verb ที่ตามหลังจะต้องเป็น infinitiv คือลงท้ายตัว o นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาถ้ามี att นะ เอาประโยคถัดมาคือ att baka คือการเขาเรียกทำมาทำขนมเนาะทำขนมอ่ะก็เรียกอะไร baka ทำขนมเค้กนู่นนั่น baka อืม Hon är bra på att baka คือหล่อนผู้หญิงเนี่ย ดีในเรื่องของการทำขนม baka การอบขนมนี่นั่นเนาะเห็นไหม att แล้วก็ตามด้วย verb อ่า infinitiv verb ที่ลงท้ายตัว o นั่นเองนะ ไม่ใช่ลงท้ายด้วยตัว o หมดนะเห็นไหมลงท้ายด้วยตัวเขาเรียกอะไร annan vokal คืออ่าสระอื่นด้วยอย่างเช่นคำว่า att gå ก็คือการเดินเนาะ อามินา gillar att gå på bio อามินาเนี่ยชอบ gillar คือแปลว่าชอบเหมือนกันนะชอบการเดินไป โรงหนังอืม att att แล้วก็ตามหลังด้วย infinitiv form อืม อ่าและก็อธิบายต่อนะว่า du kan skriva flera verb med och om verben står i infinitiv ก็คือ ถ้าเราเขียน att เสร็จเนี่ยคือ verb verb infinitiv เนี่ยคือเราเขียนสามารถเขียนได้ มากกว่า verb มากกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะอย่าง att sitta เห็นไหมถ้ามีคำว่า och คือ skriva เราไม่ต้องจำเป็นต้องเขียน att sitta och att skriva เราเขียนว่า att sitta och skriva แต่อันนี้ต้อง infinitiv ต้องลงท้ายด้วย o อันนี้ก็ infinitiv infinitiv ลงท้ายตัว o นั่นเองนะ เหมือนกันถัดมาคือ att äta och dricka เห็นไหม att äta ลงท้ายตัว o infinitiv och dricka ดื่มกินแล้วก็ดื่มอืมลงท้ายตัว o นะ หรืออันนี้แค่สองตัวหรือมากกว่าสองก็ได้นะให้เราใช้ ลูกน้ำนะให้เราใช้เขาเรียกอะไร <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่าภาษาไทยไม่รู้ให้เราใช้ลูกน้ำเนี่ยลูกน้ำเนี่ยคั่นระหว่าง verb นะอย่างเช่น att läsa แล้วก็ลูกน้ำแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ lyssna och tala แต่เพื่อนๆค่ะอย่าลืมคำว่า och ด้วยนะถ้าเราเขียนนะมากกว่าหนึ่งเนี่ยคือเอาคำกริยาสุดท้ายเนี่ยคือจะต้องมี och กับอยู่ด้วยนั่นเองนะคือ มันเป็นแบบนั้นนะมันเป็นแบบนั้นคืออธิบายมันเป็นแบบนั้นนั่นเองนะต้องมีคำว่า och นะแล้วก็คำสุดท้าย tala ตามมาเนาะ läsa อ่าน lyssna ฟัง tala พูดนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือ เหมือนที่นายอธิบายข้างบนอะไรคืออ่ะมันไม่สามารถจะอยู่ๆคือเราจะเขียนว่า att แล้วก็ไม่มี verb อื่นตามตามหลังมาคือไม่ได้นะ หรือว่าไม่มี verb อื่นในประโยคคือไม่ได้นะ มันต้องมี verb verb อื่น อย่างเช่น verb present verb ที่เป็น preteritum verb ที่เป็น perfect นู่นนั่นอยู่ในประโยคด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะเขียนว่า att dansa อันนี้คือมันไม่ใช่เป็น verb นั่นเองนะ เพราะว่าภาษาสวีเดนเนี่ย verb มันจะต้องมีอยู่ในประโยค ไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะ มันจะต้องมีประธานแล้วก็ verb นั่นเองนะคะ ให้รู้ว่า att จะต้องตามหลัง พอเขียน att สิ่งที่ตามหลังมาก็คือ in verb ที่อยู่ในรูปของ infinitive form นั่นเองนะคะเพื่อนๆขาในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอใหม่คลิปหน้าค่ะ